โอเค <coughs> กลับมาต่อเลยครับ สรุปเก้าชั่วโมงของเรานี่ไม่ได้หาอะไรดีๆเลย ต้องยอมรับสภาพครับ อ่ะ หลังจากที่เราใช้หมีแล้วมันได้ของดีมาหน่อย เราก็ใช้หมีอีกรอบหนึ่ง เลยตั้งชื่อเป็นไก่สี ดูที่ว่าหมีมันจะพาซวยหรือพาดีแน่ๆครับ โอเค เก้าชั่วโมง ได้มาสิบล้านครับ เราจะไม่ยอมแพ้ครับ เราจะต่ออีกรอบหนึ่ง มา โอ้ ไอ้นี่มาพอดีเลย ไดอาน่ามาชวนคุย โอเค โอ้ เซ็งมาก เก้าชั่วโมงเราไม่ได้ของดีเลย ได้อะไรก็ไม่รู้ ไอ ไอ อะไรวะลืมชื่อ อ่ะ มา อย่าไปหยองครับ มันก็แค่การหมดตัวเนี่ย ไอ้ดีไก่ สุดยอดแพ็กการ์ดเพื่อรับลูกใบตำนาน เฮ้ย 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 อู นึกว่าห้าลูกจะไม่มาเลย อย่าไปหยองครับ คนใจจริงต้องไม่กลัวของแบบนี้ <laughs> การ์ดมันก็ไม่ได้โหดอะไรนักนะ โอ้ ติดแสงด้วย การ์ดไม่ได้โหด อยากได้เฉย อยากลองของ โอ้ โอ้ วาวคู่ แต่หกชั่วโมงมีโอกาสได้ห้าร้อยเพชรครับ อย่าไปหยองมันทีหนึ่ง อู้ ห้าร้อยเพชรจริงๆด้วยครับ เฮ้ย มีลุ้นด้วย มีลุ้น ได้ห้าร้อยเพชรมา มีเหลืองแล้ว มีเหลืองแล้ว ชุดหนึ่งก่อน โอ้โห ว้าว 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 สามลูกครับ ใช้ย่อย แหม หกชั่วโมงอ่ะ มีลุ้น มีลุ้นนะ เปิดมาได้ของดีเลย หกชั่วโมง เอ้ย แต่ขอสักเก้าชั่วโมงสักลูกได้ไหม โอ้ เฮ้ย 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 อู้ แปดชั่วโมง ว้าว โอ้โห ต่อเลยครับ แปดชั่วโมงแหม มีเพชรพอดีเลยนะมึง มีโอกาสได้พันเพชรนี่หว่าไอ้นี่ ถ้าได้พันเพชรคลิปนี้ก็จบเลยครับ เพราะว่าต้องการแค่ตัวเพชรอย่างเดียว ไม่มีตาแล้ว หาลูกกะที่ถูกบูทเอสบวก พอได้ เฮ้ย เจ็ดชั่วโมงต่อ เอาต่อสิครับ กลัวอะไร อ๋อ ลืมไปมันต้องเจ็ดชั่วโมงถึงจะได้พันเพชร อ่ะ สรุปก็อีเวนต์จบไปดีกว่า ได้ฮารุกะแล้ว เฮ้ย ไม่เอาจะเอาพันเพชรเว้ย โอ้ สามล้านทอง จบเลย มันต้องเวลอะไรวะ อ๋อ อ๋อ เวลเจ็ดมี อ๋อ เวลแปดมีแต่การ์ด เวลเจ็ดมีโอกาสได้สามล้านทอง สามพันเพชร เฮ้ย โห มันติดผงพร้อมกันสองลูกเลยอะ นี่ฮารุกะที่ถูกปุด ผูกปุกได้สามร้อยเพชรแล้ว แล้วก็สามล้านทอง โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แจ่มไปเลย น้องชาย อ่ะงั้นก็เก็บเพชรที่เหลือเปิดพวกนี้เล่นต่อ เผื่อจะได้ร้อยเพชรมาเปิดเล่นๆ โอ้ห้าสิบเพชรได้กำไรมายี่สิบ ขอห้าสิบอีกรอบนึงได้ไหมเนี่ย ขอมาแต่ไม่จัดไป เออแม่งจะได้ก็ได้แบบมาหาเลย แล้วติดผงพร้อมกันสองลูกเลยนะ สงสัยหมีมันพาชัวพาดวงจริงๆเลย น่าจะลูกสุดท้ายแล้ว โอ้ยกดผิด หมีนี่แม่งพากูดวงดีจริงๆ กูนี่รักหมีเลย อ่ะลูกสุดท้ายอ่ะเจ clover หมด อ่ะอย่าไปหยอง จัดมาครับห้า clover ฟรี เอ้ยฟรีที่ไหนเสียเพชร อย่าไปหยอง โอ้สี่ชั่วโมง โอ้ยติดผงสามลูกไว้วันนี้ อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยเพชรมาต่อครับอีกสองลูก โอ้โหติดผงรัวๆว่ะวันนี้ มันใช่เลย เฮ้ยสองลูกสุดท้ายขอดีๆหน่อย โอ้ เจ๊งแล้ว ขอเถอะลูกบาศก์ลูกสุดท้าย โอ้ไอโคนี่ จะแบนมึง ได้ครับฮารุกะพูดเอออะไรวะ ฮารุกะนี่ไม่ใช่ตัวที่กูต้องการไปยังไม่รู้เลย ผ่านจุดได้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมยบาร์เบิลคุมเตาแปดเอ็ด มันยังไม่ใช่ว่ะ โอ้ยเสียดายเว้ย ได้การ์ดโหดด้วย แม่งเอ้ย เอาไงดีวะ จะลบไอดีทิ้งนี้ไหม โอ้เสียดายอ่ะ เอาไงดีวะ ไม่กล้าลบอ่ะ มันโหดดีอ่ะ มันมีหมวกในตัวเลยนะ มาถึงอ่ะ โหหมีนี่มันอาถรรพ์จริงๆครับ อ่ะ เอาไงดีวะ อีเหี้ยโอ้โห มัน เอ้า มันไม่ใช่คุ้มลูกเต๋านี่หว่า ทุกครั้งเมื่อผ่านจุดสตาร์ท เอาไง อ่ะ ลบไปเลยกัน มันยังดีไม่พอ อ่ะเดี๋ยวต่ออีกรอบนึง โอเค กลับมาต่อเลย จะเจ๊งไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยหมีมันพา พาดวงดีจริงๆว่ะ กูเชื่อแล้ว หมีนี่เป็นลูกของ จี เอ็ม แน่ๆเลย ส่งของดีมาให้เลยเนี่ย มาถึงแปดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง สี่ชั่วโมง หกชั่วโมงด้วย แต่ขอเก้าชั่วโมงอีกรอบตรงนั้นไหมเนี่ย ไม่จบ ต้องเก้าชั่วโมงเท่านั้นน่ะ มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นเว้ย ไอหมี กูเชื่อในตัวมึง ไอ้ หมีจะพาซวยปะเนี่ย พี่แต่มันพาโชคดีมาสองครั้งแล้วเนี่ยมันต้องพากูโชคดีครั้งที่สามดิ เสียดายไอดีเมื่อกี้อ่ะลบทิ้งแล้ว ไม่ได้ครับเราจะไม่เก็บไอดีไว้ เรามันสายตรงครับ ดูตั้งชื่อครับไม่เจ๊งครับ <laughs> ชื่อชื่อจะมีผลต่ออาถรรพ์นะครับ อาถรรพ์มีเบา ถ้าแพ็คนี้ติดแสงกูจะเลิกเล่นเลย ดีแล้วที่ไม่ติดแสง มา ที่มันลุ้นดีว่ะสนุกเนี่ยเออเฮ้ยกดผิด <laughs> ถ้าไม่ติดห้าอันนี้หาเลยเนี่ย ปั๊บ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 มาสามลูกเนี่ยโอ้มาลูกเดียว เหี้ยแล้วครับ ลูกเดียว ให้กูวัดกับลูกเดียวเนี่ยนะ บ้า อึ๊บเออสี่ชั่วโมง สมัครทีก็โคตรนานเลยกว่าจะสมัครได้ โอ้ยังจะให้มาอีก มาเปิดได้สองครั้ง เหมือนครั้งที่แล้วอะ ต้องมานั่งรอเก้าชั่วโมงแต่ถ้าได้จริงก็รอ <coughs> อือหือมาชุด ถ้าเป็นโคนี่เกลียดมึงตลอดชาติเออดีที่ไม่ใช่โคนี่เป็นบาวแทนทุย เอาต่อ บอกแล้วว่ามันไม่ได้ไม่เลิก โอเคกลับมาต่อ <laughs> สมัครแป๊บๆเสร็จ จะเจ๊งไหมวะลุ้นเว้ย โอ้ลูกแรกติดแปดชั่วโมงอะ ไอไอดีแรกติดแปดชั่วโมง ไอดีสองไม่ติดสักชั่วโมงเลย <coughs> ติดผงอะ คราวนี้เราก็ทำการเปลี่ยนชื่ออาถรรพ์แล้วก่อน เอ้ยชื่อตอนแรกเขาชื่อว่าอะไรวะฟอฟันสี่ตัวปะ ชื่อตอนแรกเก้าชั่วโมง บาวต่อครับผมกดชิด ครับ เฟซบุ๊กมาปะ ปุ๊บแอบดูก่อน อ้าวเพื่อนนี่วะ โอเค <coughs> เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะเข้าเครื่องนี้ โอ้ไม่อยากดูไตเติ้ลเลย ออกไปว่าออกทัน ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นกูจะไม่เจ๊งโว้ย อ่าดูครับว่ามันจะไม่เจ๊งจริงหรือมันจะเจ๊งหนักกว่าเดิม ดูจะสภาพแล้ว น่าจะหนักกว่าเดิม ถ้าติดแสงแปลว่าเราจะไม่เจ๊งนั่นไงมันก็จะเจ๊ง เฮ้ย ขอร้องล่ะ หลีกทางให้พี่นะครับเก้าชั่วโมงไม่ก่อน เฮ้ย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 โอ้มาสองลูก เนี่ยเห็นไอ้หมีบ้ามาสองตัวหลอนแหละ น่า คนกันเองทั้งนั้นน่ะเก้าชั่วโมงสักลูกอะไม่ว่ากันมั้ง อึ๊บ อึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้ สี่ชั่วโมง โอ้โห <coughs> แม่งลุ้นดีว่ะจะได้ร้อยเพชรไหมเนี่ย โอ้จบครับ เอ้ยยังเหลือสามสิบเพชรอยู่ ไปเปิดไอ้นั่นก่อนมาม่าสามสิบไป งานไม่จบอย่าเพิ่งนับทบทหาร เรายังจำ ไอ ดี ที่แล้วได้เลยหกสิบเพชรเรายังได้เก้าชั่วโมงเลย ไอ ดี นี้ก็ต้องเช่นกัน กูสาตั้งชื่อมา เราจะไม่เจ๊ง ไม่ติดให้กูสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ ติดทำให้หลอดอะไร มาครับ เราจะไม่เจ๊งหรือเราจะเจ๊งหนักมาก ความจริง ไอ ดี แรกก็น่าจะพอใจนะ ได้สามร้อยเพชรกลับมาด้วย แต่ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่สโลแกนรายการเรา เรามันต้องเจ๊งเท่านั้น ไม่เจ๊งมันหลับไม่ลง <coughs> จะได้ห้าสิบเพชรมาเปิดต่อไหม จบครับ สมัครต่อ สมัครหลายรอบแล้ว สี่ ไอ ดี แล้วมั้งไอ ดี ที่สี่แหละ แป๊บหนึ่งจู๊โอเคครับ กลับมาต่อเลย ไอ ดี ที่สี่ครับ เอ้ย เป็น ไอ ดี ไก่ที่หก หกหรือเจ็ดวะ ลืมแล้วว่าไก่ที่เท่าไหร่แล้ว ช่างมันเถอะ ไม่จำแล้ว เราจะตั้งชื่อตัวละครว่าอะไรดีคราวนี้ ไก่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 เหรอ เป็นใครทักเฟซมา เพื่อ เอิ่มเราจะตั้งชื่อว่า เราเปลี่ยนแล้วครับจากบาว ผมเบื่อแล้วเป็นหมิงหมิงดีกว่า ผมเชื่อว่าหมิงหมิงจะไม่พาเจ๊ง พารวยด้วยกันชื่อมัน พารวย <laughs> นะหมิงหมิง มึงจะนำโชคไหม เออ ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าสิงโตวะ เพราะว่าสิงโตมันนำโชคอะ <coughs> เดี๋ยวขอ โอเค โอเค กลับมาต่อ จะพารวยจริงๆหรือเปล่า ขอพิสูจน์กันครับ ฮ่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาเถอะ โอ้ ว้าว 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 สี่ลูกครับ ว้าว พารวยแม่งจะพารวยจริงๆวะเนี่ย จะรวยหรือจนก็ว่ากัน ระดับนี้แหละ <coughs> บอกเลย เดี๋ยวถ้ามันจนปัญญาจริงๆ หรือไม่ก็ไลน์บล็อกเบอร์นี้ หกชั่วโมงครับ หกชั่วโมงมาก่อนเพื่อน เฮ้ย แห้ว แห้วหมดเลยครับ มา มี มีหวังกับ หกชั่วโมงสุดท้ายของเราแล้ว ไลน์บล็อกเบอร์เมื่อไหร่เราก็จะเปลี่ยนเป็น ไอ ดี หลักเลย ใช้ ไอ ดี หลักในการสุ่ม ห้าร้อยเพชรเถอะ ห้าร้อยต่อไหม โอ้ อึ๊บ อย่าแหลกสิ โอ้ จบ หกชั่วโมงกู สมัครจนเบื่อแล้วเนี่ย สมัครจนเซ็งเนี่ย เอาต่อ เอาต่อ โอเค กลับมาต่อ มา จะเจ๊ง สงสัยหมิงหมิงจะไม่สามารถช่วยเราได้ งั้นเราต้องเป็นอะไรวะ เดนนิส ใช่ครับ หนิงหนิง ดิง หนิงหนิง กับเดนนิสมันคู่กัน งั้นเราต้องเชื่อมั่นในพลังของเดนนิสแล้ว บอกเลย จะเจ๊งไหมเนี่ยวันนี้ ไม่เจ๊งมันหลับไม่ได้เลยบอกตรง เออเดนิสอยู่ไหนวะนี่ไงเดนิส ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะเจ๊งก็ตั้งไปแล้ว เอาตั้งชื่อว่าตำนานหรือกัน ไม่รู้จะตำนานตำนานตำนานไป ชื่อนี้กันไม่รู้เออจะบอกว่าจะตั้งชื่อสิงโตกูลืมอีกแล้ว โอ้เอาเอาเอาสุดท้ายสิงโตกันสิงโตนำโชคของเรา จะนำโชคไหม มา สิงโตจะนำโชคหรือว่านำเลือดมาโชคเอานะ มาตัดสินใจกันดูครับขอเก้าชั่วโมงเถอะ ให้เฮียได้เก้าชั่วโมงกลับบ้านเถอะอีกสอง เฮียไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยนะ โหเมื่อกี้มาสี่ลูกไม่ได้ช่วยอะไรเลย คราวนี้มาโอ้มาสองลูกโอ้ตกใจ เอ้ยครั้งที่แล้วมันก็มาสองลูกได้ตั้งหกร้อยเพชรไม่ใช่เหรอ อ่ะลืม แน่รีบรีบ อืม เฮ้ยตำนานติดผมเถอะ โอ้ตำนาน ตำนานจริงๆสมชื่อเลย ตำนานและยำ ว้าตำนานจริงๆ ตำนานเจ๊งเลยเนี่ย ว้าแม่งหนูอะไรวะ ได้ยากมาก ยากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววะ ผมไม่สุ่มมาม่าเลย โหชื่อแม่งตำนานจริงๆเลย ให้ตายเถอะ มึงจะตำนานเกินไปแล้วลูกบาศก์ กูไม่ชอบตำนานแบบนี้เลย เนี่ยเราจะไม่ยอมให้ เออ สี่สิบเพชรแลกกับไอ้นั่นมันก็ไม่คุ้มไม่ใช่หรอมันก็ได้แค่ห้าสิบไม่ใช่หรออันนี้ ไม่ได้ก่อนจะเจ๊งต้องเจ๊งให้สุดอ้าวได้ร้อยหนึ่งนี่ว่า โอ้ย มามาขอลูกบาศก์เถอะ ขอให้เป็นลูกบาศก์มาก็ยังดีให้มีลุ้นหน่อย โอ้โคนี่พระเจ้าสมัครใหม่แล้วกู ต่อต่อ โอเคครับ ก็คือหลายบล็อกเบอร์แล้วกะงั้นก็เป็นไคลแม็กซ์สุดท้ายของเราแล้วครับนี่ครับ โอ้ยไม่ใช่ไอ้นี้ ไอ้นี้ต่างหากครับ อ่า เอ้าทักมาทำไมเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงครับเดี๋ยว เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วกัน โอเค โอเค กลับมาต่อแล้ว มา น่าจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้ว เพราะมันอยู่ ไอ ดี หลักนะครับ ก็อ่า เดี๋ยวจะทำการสุ่มสองร้อยเพชรด้วยกัน ล้างผ่านชีพจรอันสุดท้ายของเราแล้ว คือกะแรกๆ แรกๆกะจะเก็บเพชรไว้เออ ทำอย่างอื่นนะ แต่ก็อ่า ไหนๆมันก็จะเจ๊งแล้ว ก็อยากให้มันเจ๊งถึงที่สุดไปเลย มืออาจจะไม่นิ่งนะครับ โอ้ย นะ ก่อนนะ จะเจ๊งแล้วก็ขอให้เจ๊งมันเจ๊งถึงที่สุดไปเลย เออ ไหนครับ cover ก่อน มันกดไม่ได้วะ โอ้ย โอ้ย อ่า หายจากกู ความจริงไม่อยากเปิดเลย แม่ง ของมันไม่ค่อยดีด้วย แต่ก็ ไม่รู้จะปิดยังไงดี อ่ะ ปิดอย่างนี้เลยด้วยกัน ปิดแบบเจ๊งๆ ไหนๆก็จะเจ๊งแล้ว เจ๊งให้มันสุดๆไปเลย นะ สองลูกนี้ ไม่อยากอย่างเงี้ยที่จะบอก จี เอ็ม เลยครับ ให้กูติดผงเถอะสักลูก โอ้ สี่ชั่วโมง ติดเถอะลูก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เจ็ดชั่วโมง อ๋อ ไม่เจ๊งเว้ย เจ็ดชั่วโมงมีอะไรบ้างวะ เจ็ดชั่วโมงมีไวอลิส อะไรก็ได้ที่ไม่ ขอเงิน ขอเพชรสามพันนะ จี เอ็ม ขอสามพันเพชรนะ อ่ะ แสงน้อยมาพอดี อ่า กูขอเถอะ จี เอ็ม สามพันเพชร กูยากจนยากไร้แล้ว เฮ้ย โอ้โห ว้าว ไม่เจ็บ ไม่เจ๊งแล้ว ไม่เจ๊งแล้วครับ โอ้โห ใครว่าเจ๊งครับ ใครว่าจะเจ๊งครับ โอ้โห ดูซะมั่งว่าใครครับ ดูซะมั่งว่าใครครับ ดูซะมั่งครับ นี่ครับ อัมซัสซ่าครับ เทพเจ้าแห่งความเจ๊งครับ แต่มันไม่เจ๊งวันนี้ครับ โอ้ รอดเว้ย สามพันเพชร ไอ้สัส รอดจากไว้อาริกับเงินมาได้ไงวะ ถามว่าผมจะสุ่มต่อไหม ไม่สุ่มครับ สุ่ม สุ่มก็หมดดากสิครับ โอ้โห มาแล้วครับ สามพันเพชร มาแล้วครับ แหม ไม่เจ๊งครับ ไม่เจ๊ง รอดไว้วันนี้ ปกติไม่เคยเหลือคำว่าเจ๊ง เหลือคำว่ารวยครับ โอ้ ไอดีหลักนี่มันสุดๆจริงๆอ่ะจะ โอ้ย กดผิด แน่รอดเว้ยกะจะเจ๊งแล้ว ก็ ขอโทษสำหรับกองแช่งนะครับที่ทำให้ผิดหวัง แต่เผอิญพี่มันดวงดีนะไอ้น้อง พี่ไม่อยากจะพูดเลยแต่พี่ก็อยากจะพูดแหละ โอ้โหดวงมันดีอะครับคนเราอะ อือหือ ได้ครับพันเพชรเอ้ยสามพันเพชรสิ อุพันเพชร นี่เพิ่งจะเกินได้เกินสามเอ้ยได้เกิน ผมขอนี่ผมนี่แคปรูปเลย โอ้ ฉ่ำครับ เปิดชุดสุดท้ายฉลองเลยดีกว่า ไม่เจ๊งครับไม่เจ๊งไม่เจ๊งกูก็ต้องทำให้มันเจ๊งให้ได้ ขอ ไอ้เชี่ยไม่น่าเปิด เปิดประทุนอีกสามลูกครับ แน่ นี่คือกูกะจะเจ๊งอีกสักรอบใช่ไหม คือมันไม่เจ๊งอ่ะมันไม่ มันไม่ใช่สโลแกนอ่ะ มันไม่ใช่นะเว้ย ถ้าได้สามพันเอ้ยไม่ใช่แล้วร้อยเก้าสองเพชร โอ้มันไม่ใช่สโลแกนรายการนี้ รายการที่มันไม่เจ๊งอ่ะ โอ้ยแม่งรับของโคตรยากเลย แล้วเล่นได้แค่มือเดียวด้วย โอ้ยไม่ทรง ตกกูตกลงก็จบนะ อู้มันไม่เจ๊งเว้ย เป็นไปไม่ได้ที่อัมซาซาไม่เจ๊ง แม่งเอ้ย รอดได้ไงวะกู ทำบุญมาเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ขอเก้าชั่วโมงปิดท้ายคลิปได้ไหมเนี่ย ปั๊บ เฮ้ยโอ้สี่ชั่วโมง ปั๊บเฮ้ยโอ้โหแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงครับ แปดชั่วโมงอยู่วะ ไอ้เหี้ย มึงเก๊กูปิดรายการได้ไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยกูไม่ต้องปิดแล้วใช่ไหมเนี่ยรายการ อะไรเนี่ยอันนี้ไม่มีเพชรกูจำได้ เมโลดี้เอสบวกโอ้เฮ้ยมึงให้แปดชั่วโมงแล้วมึงให้เก้าชั่วโมงกูติดท้ายได้ไหมเนี่ย สี่ชั่วโมง โอ้จบครับได้ได้ เอส บวกได้สามร้อยเพชรก็คือเพชรที่เราเสียไปทั้งหมดนี่ก็ได้กลับมาหมดเลย ปิดท้ายด้วยเออแสนเพชรแสนทอง โอ้โหไม่เจ๊งครับได้เมโลดี้มาอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้รีวิว My My Melody แน่ๆครับแต่ไม่ใช่วันนี้ มันใช่ธรรมดาที่ไหนครับ ไอ ดี หลักนะเนี่ย โอ้โหกูนี่เป็นไทยเลย นี่ครับ Dark Melody ด้วยซ้ำครับ ใช่เรื่องย่อยที่ไหน ใช่เรื่องย่อยที่ไหนดูซะมั่ง ไอ ดี ของใครเลิกเล่นเลย โอ้โหครับ ไม่เจ๊งครับวันนี้ โอ้โห จากที่เก้าชั่วโมงได้ของกาครับเข้า ไอ ดี เอา ไอ ดี หลักจริงโอ้โห สามพันเพชร Melody S บวกมาเลยครับ โอ้โห สำหรับคนที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ขอบคุณครับ